ยังกัน เขามีงานอะไรกันเราก็ไม่รู้นะครับ เราไอไอเจียวพามาเดิน อ๋อ อ๋อมิ่งมิ่งมิ่งมาทำบุญใช่ไหม โอ้ ทางพระ
ปกติเดินมาด้วยกันดีๆขากลับ
พระปฐมบรมสุข ปีนึงแล้วครับมืออื่น
มือครับมือครับ
เออ มืออื่นปีนึงแล้ว เร็วอยู่ ออกมาฝนตกใช่ตัวนี้อืม
มือเนี่ยที่เกิดอีกโอ้ยละมือมันต้องเหรอ
อืม
สร้างหนาฝนน้ำว่าอาบ สร้างเกิดหนาฝนน้ำว่าต้องอาบมอมแมม
สร้างนาฝน โอ้เป็นเตาสางมาเหล่นไส้เหรอ
สร้างหนาฝนอาบน้ำไม่ได้เลยมอมแมมคือเก่าโอ้ย พุ่นพุ่นไม่เราพ่วงนึงพุ่นน่ะ พ่วงไหน โอ้พุ่นเรียนมาแล้วพุ่นน่ะ โอ้พาแม่เรียนมาแล้วพุ่นน่ะ
โอ้โหถวายเป็นบุญครับหาหมื่นปลาสุดยอดเลย
โอ้พาแม่เรียนมาแล้วพุ่นน่ะโอ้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 
อืม
โอ้อย่าบอกได้ป่ะนี่
สุดยอดเลยครับสาธุเลยครับสาธุแล้ว สาธุเลยครับ
เรียนมาได้ป่ะนี่
พี่บัวเราก็มานะครับ
เออฉันนี่นะเลย ฉันนี่นะ เออถ้ามิ่งก็ตัวนี้ไหม ถ้ามันมิ่งก็ตัวนี้ไหม
วัดพระธรรมนะครับวัดพระธรรม วัดพระธรรมนะฮะ พระสร้าง เราก็ได้สร้างมาเรื่อยๆนะครับ สร้างมาเรื่อยๆสร้างมาเรื่อยๆ
สร้างมาเรื่อยครับตอนนี้
อืม ฮะ ไอ้เลิฟ ทำไมเองน้อยอย่างไอ้เลิฟ
สร้างมิ่งเลย
เนาะ เอาเอาไหนลูกชายเราอยู่ไหนเอาให้ทาย ป้ายเห็นแล้ว ลูกชายเราเพียวขึ้นแล้วยืดขึ้นแล้ว เจียบอกแต่งตัวต้องใช้โต๊ะยืนแล้วครับ
แม่นแล้วเจียวตัวหน่อยเนาะ
โม โมทนาบุญกับมิ่งด้วยนะครับมาทำบุญ สร้างพระนอน
มาโยมมาถวายทั้งสี่ทั้งสี่กับเดือนคือกันหรอมา <laughs> มาพี่โยม
โอ้ โอ้ เอาถวายพระเอา
อันนั้นอันนี้พระอันนั้นพระนอนอันนี้พระนั่ง
เออนี่พระนะ
พระนาง
อืม ดาวทองเสียซื้อล็อกดาวนะ
ยังแก้ว ยังลูก
อืมหางสั่นๆ
เห็นเสียเหลืองว่าจะพาสิมากราบยังไม่มานี่พานั่งอันนี้พานอน
แก้วตา โอ้ทรายนี่ไหม น่าจะเอาบัวมานอนเล่นนะ น่าจะสนุกดี ลุงคลุงคลุง เขาก็จะสบายกันนะครับเราก็อัดคลิปไว้นะ
แกก็มาหัวได้แต่แก้วตาเหมือนแท้
ลูกชายเรารูปหล่อ ขึ้นเยอะเลย
แก้วแก้วนึกว่าด้าน
คุณตาคุณยายมาไหมคุณตาคุณยาย
มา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 
มามามา
แม่ เอฟ ซี ก็ยังต่อยอดมาได้นะคะ มาร่วมอนุโมทนา บุญใหญ่ค่ะครั้งนี้ด้วยกันนะคะ
มามาพาเอ็ม มามาพาเอ็ม อ่า โอ้ใกล้เสร็จแล้วนะครับด้วย ถึงว่า ครอบหมู่บ้านเราวัดเราจะเป็นวัดเล็กๆนะครับแต่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ออกหรือภาษาไทย ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าสมรสคนสร้างพระนอนครับ
ฮะ ไม่ออกเขาเรียกว่าอะไร
พระอุปถามั่ง
ผู้
ไม่ไม่สีกา
ผู้ โอ้แม่ศรีกา ญาติญาติธรรมนี่ทั่วโลกเลยนะครับ ถึงจะเป็นวัดเล็กๆแต่ว่า ไม่ออกภาษาเรา ญาติธรรมนี่คือทั่วโลกครับ
ครับผม
อืม ไม่เป็นไรโนไม่มาไม่เป็นไร ไอเลิฟ ใช่เลิฟโอ้ย คิดถึงเลิฟตอนสมัยหนาๆเนาะ
อืม นะนะ
แต่เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันหนาคืน
เดี๋ยวกันนะคือ
อืมปีใหม่ลูก อีกอีกแปดปีเอ้ยอีก อีกสี่ปีลูกก็ท้องกันนะลูก โอ้ ปีใหม่
เหยียบไปใส่
ส่วนข้างหลังเรานี้นะคะนี่
ปีใหม่ตอนนี้ห้าปีแล้วอีกสี่ปีก็ท้องแล้วครับ เดี๋ยวค่าสินสอดไว้เลยนะครับ แม่แม่บอกไงแม่ในวัดจะคิดเรื่องนี้ได้เสีย คิดให้ลูกครับผม อืม อูห้าหมื่นเก้าพัน สุดยอดเลยครับ สาธุบุญฮะ อืม เออวันนี้เรื่องรักทาแป้งไหมคอนเซปต์เรื่องรัก
เล่นทายนั่นแหละ
เฮ้ยมาแล้วจะมีช้างเล่นตัวหนึ่ง ไอ้บอกวิ่งเล่นแล้ว คิดดื้อ เฮ้ยมิ่งบอกได้กินเสือแล้ว ได้กินของเสือ เฮ้ยปีหนึ่งแล้วเราอ่ะทำไมตัวเปียกเดียวเลย หืม
เร็วๆสวัสดีพ่อเสือก่อนเร็วๆ
สวัสดีหน่อย อืม
เร็วสวัสดีพ่อเสือก่อน
อยู่ตั้งแต่วันนั้นนี่ครับวันทำ
วันคลอดเลยวันคลอดเลยวันนี้ดิ
วันคลอดเลยออกมา
วันพุธด้วย
ออกมาก็เป็นพระเอกโซเชียลเลย
ปีที่แล้ววันพุธด้วยวันนี้แหละ
อืม
วันพุธ
ตรงกันเลย
แมนที่คลอดเนี่ยบอมืออื่นมืออื่นวันพฤหัสเคลื่อนมือนึง
อืม มื้ออื่น น่าจะสี่ปีตรงครั้งหนึ่ง
เคลื่อนมัน
แจมมิ่ง
เขาหันหน้าเขาไปทางวัดเจ้าของหันหลัง
ตื่นบ่ตื่นบ่พี่เลิฟ
นิ่งมากเลยค่ะเรื่องเดิม
อืมนิ่งมากพ่อเขาใช่ไหมนิ่งมาก
ใช่ค่ะนิ่งมากเลย
อืมเอาบักคิวนะ บักคิวนะ
พี่โอจับแน่จับแน่อาจารย์จับแน่จับแน่พี่โอ
โอ
ทำกั้นได้บ่
ย
ปล่อยเบิ้งทำกันได้บ่
เย้เย้
เดี๋ยวไปเริ่ม
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบรนด์เลยเรื่อย
มวนนี่เนี่ยเพื่อนเนี่ย
ๆเออ อู้ ทรายกองไงอยู่เด้อนี่เป็นตะเล่นมวนเถอะวะ
เฮ้ยเก็บออกไงนะครับเนี่ย เพื่อนที่ทำลายเลยเนี่ยสร้างห้างนี่นี่
อืม ต่างพังบ่ สางพังบ่มีงานวะ
บ่เหลือยังจักอย่าง
<laughs> เฮงจ๋า อ่า
เจ้าทำได้นี่คิดได้นี่เป็น
อ่าหลวงตาก็ดีใจครับ ชาวช้าง
แต่หลวงพ่อทำงานหลวงพ่อก็ทำไปบ่มีเงินดอก
ช่วยหลวงตา
แต่ก็ทำไปเรื่อยหาหลวงพ่อ
ทำนั่นทำนี่ไอ้ยะ
สร้างก็ทำไปเรื่อยได้บ่ได้ก็
ไอ้ยะ
เป็นหนี้ล้านอะไรก็เป็นไป
อืม
บ่ให้สร้างก็เศร้างานนี่หลวงพ่อคิดจังซั่น มันเป็นบุญของพวกเฮา วันที่
วันที่
สิบหกสิบเจ็ดนี่หลวงพ่อสิจัด
อืม
ยกเสาอโศกเอาสร้างมายกเด้อ
ครับ
เสาอโศกบ่เดือนหน้าเดือนหน้ากรกฎา
เดือนหน้าอ๋อ
สิจัดบวชหมู่นำใครมีลูกหลานบวชมาบวชหลวงพ่อก็มาบวชเด้อ
<laughs> สิบเจ็ด จ่าเอ็มบวชไหมจ่าเอ็ม
เต็มที่
บวชยัง
ยัง
โอ้จ่าเอ็มฉันยังไม่บวชเหรอครับ
วันนี้วะโอ้ ให้มาบวชวันที่สิบหกสิบเจ็ด
เออ
ลิงมาแล้ว ลิงมาแล้ว
ลิงมาแล้ว
เห็นว่าครูสลาสิมานำอยู่
อ๋อ
มา
อีกเพเซมเก็บเงินมาอีกสี่ปีท้องครับอีกสี่ปี
โอ้ครับผมครับผม
อีกสี่ปี
ไปขอผู้เบาติ
บอกว่าผู้บ่าวถือว่าถอดทีเลย
แม่นบ่ได้
จัดให้เลย
นั่นนั่นนั่นเว่าบ่ได้เลยยับไปเรื่อยเลย
เออ
เมื่อนั่น
อืม
ใส่กัน
อาโจกก่อนบัวบอกอืม
หมุนมา เอ๊ะมารยาทดีๆนะสาวนี่
สูสีสูสี
แกเขาบ่สบาย
อืม
ความสุขมันอยู่ไกล ก็จะของเคยสบายหลวงพ่อบ้านเดียวมารับรองเด้อ ดันเอา สร้างมายก
เออ
ตอนนี้ก็ได้นาค สี่หาองค์เลยแหละ
อืม
สมัครมา นาคเสือก็บวชแล้ว
นาคเอ็มนาคเอ็ม
นี่เขาสิเบียดเท่านั้นแหละ
เอาไปเบียร์ มือตาเซล
กล้าบ่ เสือ
<laughs> ครับ
อาจจะบวชก็สิบวชน้ำเขาว่า
โอ้ยเอาโลดเอาโลด
บวชอีกแล้วบวชอีกแล้วเอา
เอาโลด
เอา
จานเอ็มบวชได้ก็เป็นบุญแล้ว
บวช กลัวกลัวสิหอดมือเสือกมาเนาะ
เออ
เออ
แม่นบวชในมือได้ซึกอีกละ
เออ ถ้าบวชรอบนี้ไม่ต้องสึกครับผมไม่ต้องสึกเลยเป็นพระอาจารย์ไปเลย
เออต้องสึกหลักจานเอ็ม เย้
เออมีนั่นมีคนส่งเขาแล้วนั่น
ถ้าบวชคนนี้ได้เป็นลูกพ่อเลย
เป็นหลวงพ่อไม่ต้องสึกอยู่บ้านนี่รถ
เออ
ส่งเขาให้เอง
<laughs>
ส่งเสาตัวส่งเสาส่งแรงบ่
แม่
ส่งเสาส่งแรงเลยเขาอ่ะ
จ้ากันเลยจ้าให้สวย เสียงหวานหวาน
เอาด่าไปใส่ขึ้นไปด่า
จ้าก็มาอยู่จ้ะ
นี่เด็กปั่นไม่บ่นี่
แม่นค่ะ
ดาวก๊อกสองวะป่ะ
อืม
เป็นเป็นแห้งคือกอกแหลกบ่
คือเก่า
ไหล
เออบ่บ่เป็นแรงคือจั่งชุดที่ว่าวังโตมาเฝ้าซอยดอกบ่เป็นแรง
แข็งบ่ อ๋อ เป็นแค่ท้องเสียธรรมดา
แม่นท้องเสียธรรมดา ถ่ายพยาธินำเพราะว่ารอบนี้มีพยาธิ
กินยาไปอ่านนะ
บ่คือชุดวังที่ว่าโตมาเฝ้าซอยน่ะมีแต่น้ำเนาะ
อืม แข็งขาอะไร
จนคิงเย็นเออ
บึกเราบางเดือนมันก็ขี่ง่ายเลย
ก็ยังว่าอยู่มื้อวานแฮ่งคักก่อนปกติตื่นขึ้นมาเอา
มือนั่นวะ
หกหัวเนาะ
อืม
สร้างเป็นหยังนี่วะ
มันเป็นอย่างนี้
บ่ฮู้หมอก็ว่ามันเป็นในลำไส้กับ คิดอยากก่อนใหญ่หมู่บ้านแม่แป้งก็เป็นก่อนฟันสิก็เลยว่าเฮียนนี่ล่ะเป็นอีหยังกันนักกันหนาว่ะ
แก้วแก้ว
เฮ็ดอันนั้นให้ป้าติ เอ้ย
ครับ
หลวงพ่อนี่มีเงินค่าไฟสามเดือนแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ไฟมันมีไฟสามเดือนแล้ว ก็เลยว่าเดี๋ยวก็เลยจัดระเบียบนี้ไว้ก่อน ก็คิดว่าคงสิได้ โอกาสต่อไปก็ตอนนี้ภูเก็ตก็เริ่มคึกคักแล้ว เมื่อวานนี่พัทยาเกาะล้านคนเริ่มไปเที่ยวแล้ววันธรรมดา เป็นร้อยแล้ว แล้วก็ กรุงเทพร้านขาย อาหารร้านเสริมสวยร้านตัดผมเริ่ม มีคนเข้าไปแล้ว
เริ่มคึกคักแล้ว
เดือนหน้า
หลวงตาบอก
กรกฎานี่ภูเก็ตก็จะเปิดแล้วภาคใต้ก็จะเปิดแล้ว
ไอ้หล่อมากเลยลูกชายเราด้วย เออ
วันที่หนึ่งกรกฎาเนี่ยวัดเราก็เปิดบวชสิบหกสิบเจ็ดก็พอดีเลย
เอ้ย โอ้ยหล่อจะได้คนธรรมะเข้าชิงมันนั่นถึงไหนเนี่ย
มีบุญกุศลเฮ็ดบุญเอาไว้
พนมมือดีแท้นะ
เฮ็ดบุญไว้บุญนึงสิได้ คือพ่อใหญ่ตุ้ยเราเฮ็ดบุญพาลูกหลานเราก็ได้
เออ
ฮะ
คือข่อยเฮ็ดบุญสิ พอจะพ่อได้สร้างไปมือมือไป
ดู
แต่เป็นนี่ก็ไปสร้างเช้ากันอยู่รู้
มาดูบัวบานนะครับ แก้วตาสนใจไหม
นี่
แก้วตาสนใจพี่บัวไหม
อยากได้ไหมก็ได้ไหมมาบ้านคนมาสามสิบวัน
อืม เดี๋ยวเราไปดูมิ่งเล่นทรายเลยครับผม ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ